ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ FC ที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน ทั้งในประเทศต่างประเทศ พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ห้องครัวเฮาก็แล้วแล้วพี่น้อง อันนี้ก็ใส่แล้วแนวหม่องล้างถ้วยล้างบ่วง ซื้อมาวานนี้พี่น้องเอ้ย ไปสวรรค์กับลุง ลุงเพิ่นซื้อมา เป็นสแตนเลส หม่องล้างถ้วยล้างบ่วงพี่น้อง ห้องครัวก็เรียบร้อย อันนี้ก็สิเป็นหม่องชั้นวางเตา เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้อง อันนี้สีเขียวเลยทางในก็ได้ ปะไว้ในนี้เลยพี่น้อง โล่งๆ ในนี้เลย ใส่ตาหน่างเอา นี่ โอ้ โล่งๆ เลย ทางนอกก็สิเป็นสีเขียวคือกัน แล้วแหละพี่น้อง แต่ว่าช่างเฮายังบ่แล้ว ช่างเฮาก็รับงานต่ออีกพี่น้อง โอเค ฝังเสาบัดนี้ ช่างเฮานี่มีงานเฮ็ดตลอดเลย เฮ็ดห้องครัวแล้วก็มาฝังเสา ช่างก็ลุยฝังพี่น้อง ฝังหลักฮั้ว หลังจากเฮ็ดเฮือนครัวเสร็จ อันนี้เป็นหลักฮั้วปูนพี่น้อง เสาปูน เน่งเพียกเอาลงแล้วก็แม่นว่าเทปูนเลย เทปูนทับเลย แล้วก็สิอ้อมตาหน่างเนาะ อันนั้นน่ะใส่ฮองมันไว้ก่อนบ่ หลุมแรกน่ะ หรือว่าใส่ส่ำนั้นบ่ปูนน่ะ เออ บ่ได้ใส่เต็มบ่
บางแห่งบ่ใส่เต็ม
เต็มมันเปิงเนาะ อยู่ติส่ำนั้นกะเนาะ ใส่ถมแต่ตีนมันน้อยหนึ่งพี่น้อง ตอนแรกเขยหล่าว่าใส่เต็มเด้ ใส่เพียกแนว ย่านมันบ่ตรง มันบ่เบี้ยวบ่อันนี้ มันบ่เบี้ยวบ่ มันคือหัวมันถิ่มมาทางพี้
ตั้ง
เออ
ค้ำแม่น ค้ำมุม
พู้นแหละพี่น้อง ฮอดพู้น อ้อมหนองเลย อ้อมหนองใหม่เลย เข้าไปทางป่าพู้น แล้วก็มาฮอดพี้ พี่น้อง หม่องสิเฮ็ด อ้อมเลย แถวนี้ก็สิเป็น บาดนี้ก็สิปลูกผัก ปลูกนั่นปลูกนี่ พอไว้กินพี่น้องเอ้ย แล้วก็เลี้ยงปลาเนาะ
เอากล่องมาแน่ เอากล่องมาแน่ ตีเดียวเลย
นี่ลุงยังบ่ได้
นี่นะ
ติดเสาเลย
ทางพู้นก็แม่นขุดพี่น้องเอ้ย ขุดขุมยังบ่แล้วทางนั้น ลุยขุดขุมต่อ ผู้ฝังก็ฝัง ผู้ขุดก็ขุด ทั้งขุดทั้งฝัง อันนี้กะถังก็ยังบ่ได้มาใส่พี่น้อง หม่องสิใส่โซลาร์เซลล์ น้ำไหลรินๆนี่ก็ได้ ยังบ่ได้ใส่ซ้ำ ถังแล้ว 4-5 มื้อแล้ว อัดฮูมันไว้ก่อน เฮ็ดหลายอย่างพร้อมกันเลย เฮ็ดหลายๆอย่างพร้อมกันเลยพี่น้องเอ้ย
มื้ออื่นนะไปขุดนั่น อยู่ในหนองนั่น กลางหนอง เฮ็ดอยู่กลางหนอง เจ้าน่ะไปเฮ็ดอยู่หั่น บักไข่น่ะเฮ็ดอยู่นี่ บ่ลงจอดรถ เจ้าขึ้นมาจากหนอง เจ้าพักเที่ยงแม่นบ่ ถมเสาต่อ ไปเยี่ยมไอ้นี่ไป ไปเยี่ยมไอ้นี่ไป
เบิ่งแหน่พี่น้อง หลุมแต่ละหลุม มีแต่ขี้หินแห่ มีแต่ขี้หิน จนบ่ขุดทางนี้ แต่ต่อไปเพิ่นก็สิขุดคือเก่าหั้นแหละเนาะ น้ำเฮาก็บกไว งัวควายมากิน แถมแดด แดดแฮง ลมแฮง น้ำก็บก ปลาก็ยังหลายพู้น มันมีลูกพร้อมพี่น้องเอ้ย ลูกก็เต็มเลย ลูก สงสัยลูกปลาตะเพียน เวลาเฮาตึกไปปิ้งกินนะ ไข่เต็มท้องปลาตะเพียน น่าสิเป็นลูกปลาตะเพียนนะ เห็นบ่พี่น้อง ตัวน้อยๆ ขาวๆ คันลูกปลานิลมันต้องน่าสิสีดำเนาะ อันนี้มันตัวสีขาวๆ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี